สวัสดีเช้าวันอังคารที่สองมิถุนายนสองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับสำหรับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันแทบทุกตลาดนะครับ ปัจจัยที่เข้าเข้ามาสนับสนุนสำคัญเลยเนี่ย คงเป็นเรื่องที่ว่า ความตึงเครียดด้านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยมันไม่ได้เร่งตัวขึ้นมานะครับ เมื่อคืนวัน วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้ออกมาแถลงตอบโต้จีนเกี่ยวกับเรื่องที่จีนเนี่ยได้ออกกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติต่อฮ่องกงนะครับ โดยใจความสำคัญเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้เน้นไปที่การตัดสิทธิพิเศษด้านการค้ากับฮ่องกงเป็นหลักนะครับแต่ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะทำอะไรและเมื่อไหร่ ส่วนประเด็นที่นักลงทุนเฝ้าจับตานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่กังวลเนี่ยก็คือเรื่องการค้า ปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่ได้ไปแตะถูกนะจึงทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลไปได้พอสมควร หุ้นจีนนะครับแล้วก็ฮ่องกงตอบรับในเชิงบวกค่อนข้างมากเลยทีเดียว นะฮะ แล้วก็เมื่อวานนะครับสำหรับเมื่อวานเนี่ย มันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาสองตัวนะครับตัวแรกก็คือตัว Caixin Manufacturing พี เอ็ม ไอ ตัวเลขภาคการผลิตของจีนนะครับปรากฏว่ากลับมาอยู่ในโซนขยายตัวละ ออกมาที่ ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเลข ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐภาคการผลิตเช่นกัน ของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ว่ายังอยู่ในโซนหดตัวนะฮะออกมาที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็หดตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาดละแล้วก็หดตัวลดลงจากเดือนเมษายน จากนี้ไปนะครับในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย มันเริ่มมีการเปิดเมืองอย่างต่อเนื่องนะฮะเดือนพฤษภาคมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนในการเปลี่ยนผ่านนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะเพราะว่า พวกธุรกิจหลายๆอย่างกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็ภาคการผลิตภาคบริการหลายๆเจ้าเนี่ยก็กลับมาดำเนินการแล้วนะครับ ก็คาดหวังในเชิงบวกได้สำหรับพวกตัวเลขเศรษฐกิจในเดือนมิถุนายน นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีหลักของตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ หนึ่งร้อย เพิ่มขึ้นได้หมดเลย นะครับถึงแม้ว่า สถานการณ์ภายในประเทศสหรัฐเนี่ยยังดูไม่ดีนักนะครับยังเกิดการจลาจลการประท้วงในหลายๆรัฐนะครับปัจจัยหลักก็ยังมาจากเรื่องสิทธิมนุษยชนของคนผิวสีนะฮะมันเริ่มต้นที่ ชายผิวสีคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอร์จฟลอยด์เนี่ยโดนตำรวจจับแล้วก็เอาเข่าไปกดคอจนหายใจไม่ออกเสียชีวิตไปนะครับ แต่ว่านักลงทุนเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักต่อการ เปิดเมืองแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นอ่ะมากกว่าเรื่องจลาจลนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นเนี่ยก็คงเป็นเรื่องไอ้ตัวเลข ไอ เอส เอ็ม Manufacturing ที่ผมได้เรียนไปในตอนต้นนะครับมันเริ่มหดตัวน้อยลงนะฮะมันก็เลยเข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นได้ ภาพของการเริ่มฟื้นตัวเนี่ยมันค่อนข้างชัดนะครับโดยยอดสั่งซื้อใหม่แล้วก็ยอดสั่งซื้อสินยอดสั่งสินค้าคงค้างอะไรพวกนี้ มันเริ่มหดตัวน้อยลงนะครับ ส่วนการบริโภคก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นเช่นกันนะฮะโดยตัวเลขแบบพวกการผลิตและการจ้างงานเนี่ยก็หดตัวลดลงเช่นกัน แต่ว่ามันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องจีนเนี่ยเริ่มมีการตอบโต้สหรัฐหลังจากที่แบบทำตัวเป็นฝ่ายรับมาตลอด ล่าสุดนะฮะเขาได้มีการยกเลิกคำสั่งซื้อสินค้าเกษตรอย่างพวกถั่วเหลืองและก็เนื้อสุกร ด้านประธานาธิบดีทรัมป์ยังไม่ได้ตอบโต้จีนในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังวุ่นวายกับเรื่องจลาจลในประเทศตัวเองอยู่นะฮะต้องมารอดูกันว่าจะมีการตอบโต้อะไรออกมาหรือไม่นะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์เนี่ยก็บวกมาประมาณเก้าสิบเอ็ดจุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยบวกประมาณสิบเอ็ดจุดส่วน NASDAQ หนึ่งร้อยก็บวกขึ้นมาประมาณสี่สิบสามจุดนะครับ หุ้นในกลุ่มน้ำมันสายการบินแล้วก็โรงแรมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีถึงดีมากเลยทีเดียวนะครับส่วนกลุ่ม Healthcare เนี่ยปรับตัวลดลงเป็นส่วนใหญ่ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ปรับตัวผสมผสานกันแต่ดูแล้วเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่ นะครับ หุ้นที่ laggard ตลาดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงนี้ฟื้นตัวกันได้ค่อนข้างดีนะครับพวกหุ้นสายการบินหุ้นโรงแรมอะไรปรับตัวเพิ่มขึ้นดีมากเลยนะฮะเมื่อคืนนี้หุ้น United Airlines บวกถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ โรงแรมในเครือ Marriott ก็บวกไปมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน หุ้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวผ่านเรือเดินสมุทรเนี่ยอย่าง Norwegian Cruise นะครับบวกไปถึง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียก็ที่ บวกกันแรงๆก็มีจีนกับฮ่องกงนะครับโดยจีน ซี เอส ไอ สามร้อยบวกไปถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนก็คงเป็นเรื่องเอ่อความตึงเครียดที่ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงตัวเลขที่สำคัญอย่าง Caixin Manufacturing พี เอ็ม ไอ หรือตัวเลขภาคการผลิตเนี่ยกลับมาอยู่ในโซนขยายตัวแล้วนะครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ซื้อสุทธิเข้ามาในปริมาณที่ค่อนข้างสูงหรือซื้อมาเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็กลับมาซื้อพวกหุ้นหลักๆที่เขาเคยซื้อนั่นแหละอย่างพวกหุ้นผู้ผลิตสุราหรือว่า หุ้นที่เกี่ยวกับผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ค่าเงินหยวนก็แข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ เจ็ดจุดหนึ่งสอง หยวนต่อดอลลาร์ตามความตึงเครียดที่ลดลงนะครับณตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของจีนทั้งภาคการผลิต และภาคการบริโภค เออทั้งภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการนะครับขออภัย ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในโซนขยายตัวแล้วทั้งทั้งคู่นะครับตัวเลขเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งคู่นะครับ ฮ่องกงดัชนีฮั่งเส็งเมื่อวานก็มีการฟื้นตัวที่ดีปิดตลาดไปเนี่ยบวกไปถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดเลยทีเดียวบวกไป สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็บวกได้ตาม sentiment ที่ดีขึ้นนะครับความตึงเครียดไม่ได้เพิ่มขึ้น นอกนั้นก็ตลาดหุ้นนิเคอิคอสปีของเกาหลีใต้หรือว่านิฟตี้ห้าสิบของอินเดียก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่ ชัดเจนนักนะครับก็ขอข้ามไปเลยละกันนะฮะ มาที่ตลาดหุ้นยุโรปนะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีอีกครั้งหลังจากที่มีการปรับฐานไปในวันศุกร์ที่ผ่านมา มีการรายงานตัวเลขภาคการผลิตนะครับของที่เยอรมันโดยก็ยังหดตัวอยู่นะฮะแต่ว่าหดตัวน้อยลงนะครับส่วน พี เอ็ม ไอ ของอังกฤษเนี่ยก็ทรงๆนะครับ ดัชนีสต็อกหกร้อยเมื่อคืนเนี่ย บวกขึ้นมาได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่ว่าตลาดหุ้นเยอรมนีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยปิดทำการนะครับ หุ้นในกลุ่มน้ำมันโรงแรมและธนาคารนะครับแล้วก็ธุรกิจด้านการบินเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากเลยทีเดียว การปรับตัวเนี่ยเหมือนตลาดหุ้นสหรัฐเลยนะครับ หุ้นผู้ผลิตเครื่องบินอย่าง Airbus เนี่ยบวกถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นสายการบินอย่าง Air France ก็บวกได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ พวกหุ้นเกี่ยวกับสายการบินเนี่ยฟื้นตัวกันได้ค่อนข้างดีเลยในช่วงนี้นะครับ ราคาทองคำก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับมาปิดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ โดยได้ปัจจัยในเรื่อง จลาจลในสหรัฐนะครับคงมาช่วยบ้างแล้วก็ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนตัวอ่อนตัวลงต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยมาปิดที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดสอง จุดเลยทีเดียวนะครับ จากที่หลุด เก้าสิบเก้า ลงมาตอนนี้หลุด เก้าสิบแปด ลงมาละนะฮะ โอเคมาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายกันนะครับตลาดหุ้นไทย เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดหุ้นในภูมิภาคได้ เซ็ต Index เนี่ยสามารถฝ่าแนวต้านสำคัญนะฮะที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้สำเร็จปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง จุดเหนือแนวต้านสำคัญได้เล็กน้อย ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นค่อนข้างแรงนะครับล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท เป็นการแข็งค่ามากที่สุดในรอบสองเดือนครึ่งนะครับปัจจัยหลักก็มาจาก การเข้าซื้อหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ของนักลงทุนต่างชาตินะครับเป็น net buy มา สองวันติดต่อกันละ นะครับเมื่อวาน เซ็ต Index ก็บวกไปประมาณ เก้า จุดกว่าหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับปิโตรเคมีค้าปลีกและธนาคารขนาดใหญ่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ไอ้สินทรัพย์เชิงรับอย่างพวก property fund REIT อะไรพวกนี้ก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเมื่อวานนี้ดัชนีกลุ่มนี้ลบไปมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทั้งๆที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะฮะตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีหลังจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยปรับลดลง ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับไม่ได้ไปแตะในเรื่องข้อตกลงทางการค้า แต่จีนเนี่ยเริ่มมีการตอบโต้สหรัฐออกมาบ้างแล้วหลังจากที่ เป็นฝ่ายรับมาโดยตลอด เขาได้มีการยกเลิกคำสั่งซื้อสินค้าเกษตรอย่างถั่วเหลืองและก็เนื้อสุกรนะครับส่วนประธานาธิบดีทรัมป์ ยังไม่ได้มีการตอบโต้ออกมานะเพราะตัวเขาเนี่ยยังยุ่งวุ่นวายกับเรื่องจลาจลภายในประเทศอยู่ ประเด็นที่สอง ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวทั้งภาคการผลิตของจีนนะฮะตัว Caixin Manufacturing พี เอ็ม ไอ กลับมาอยู่ในโซนขยายตัวแล้ว ภาคการผลิตของสหรัฐ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ก็หดตัวน้อยลงนะครับ ปัจจัยที่สามนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยสามารถฝ่าแนวต้านสำคัญได้สำเร็จมาปิดเหนือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้นะครับก็ได้แต่หวังว่า จะสามารถ ทรงตัวในระดับนี้แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยมันก็ดีขึ้นต่อเนื่องจริงๆนะครับแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็กลับมาคึกคักขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับฟัง เดี๋ยวพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในวันพฤหัสนะฮะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดละนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ